คือถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธาน่ะ
อ่า
อย่าไปให้เสียค่ารถเลย อยู่บ้านเถอะ
<laughs> โอ้
คือให้คนที่เขาเชื่อไปหรือไม่งั้นก็ทีคิดว่าไปเที่ยวก็แล้วกันพระพุทธเจ้าตรัสว่าศรัทธาสาธุปฏิทิตาแปลว่าศรัทธาที่เชื่อมั่นที่ตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ที่ยังไม่เกิดให้เกิด
อยากฟังรายการธรรมะทำไมแบบไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ต ใช้กล่องวิทยุธรรมะสะดวกกว่า ติดต่อสั่งซื้อได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม แปด เก้า สี่ ห้า หก หก หก
ณตอนนี้เนี่ยน่าจะไขคำไขคำตอบให้กับหลายๆคนแล้วว่าเอ๊ะทำไม เราก็ศรัทธานะแต่ว่าทำไมเราไปขอไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ทำไมบางคนไปขอแล้วได้แสดงว่าคือเขาบุญไม่สัมพันธ์กัน
บุญสัมพันธ์แล้วก็สิ่งที่สร้างเหตุมามันส่งผลพอดี เหตุที่สร้างมาไม่ไม่เท่ากัน
อ๋อ เออ
เคยเคยเปรียบเทียบให้ฟังในรายการนี้หลายครั้งแล้วว่า
ครับ
อย่างบางคนไปซื้อที่
อืม
ที่บางแปลงมันตื้น
ครับ
ถมนิดหน่อยก็เต็ม
ครับอ
ที่บางแปลงมันืลึก ก็ถมไปเป็นร้อยรถแล้วยัง
ม ครับ
ยังไม่รู้สึกเต็มเลยอย่างนี้
ครับ งั้นถามอีกข้อมีคนบอกว่า ถึงแม้ว่าคุณบุญสัมพันธ์ชาติก่อนไม่รู้อะไรก็แล้วแต่นะแต่ชาตินี้คือแบบประมาณว่าก็ไปเจอไอ้เพื่อนไม่ดีครูบาอาจารย์ไม่ดีก็หรือว่าไปเจอสื่อที่แบบแนะนำจนกระทั่งเป๋ว่าอ่ะเฮ้ยไอ้ทางนั้นเป็นพุทธผีพุทธไม่พุทธเทียมจะไปไหว้นะแต่พอวันที่ว่าไปกับเพื่อนเดือดร้อนอยากจะไปไหว้พอไปไหว้ก็ไม่สำเร็จผลเพราะว่าคือศรัทธาไม่มีอันนี้จริงไม่จริง
อันนี้จริงคือศรัทธาไม่เพียงพอ
อ๋อ
ศรัทธาน้อย ก็แล้วก็อยากรวยเร็วอยากได้เร็วๆ
ครับ
ซึ่งมันไม่มีหรอกในเหตุผลอย่างนั้น
อืม
คือทุกอย่างมันต้องมีการสะสมมาทั้งนั้นเอาง่ายๆว่า เราจะกินข้าวหม้อหนึ่ง
อืม
จานหนึ่ง
อืม
หมดในคำเดียวเนี่ยไม่ได้
ครับ อืม
ต้องกินทีละช้อน
ครับ
กินมาเรื่อยๆใช้เวลา
อืม
สิบนาทียี่สิบนาที
ครับ
จึงจะอิ่ม
อืม
จึงจะหมดจานนั้น
ครับ
เหมือนการสร้างสมบารมี
อืม
ทำไมพระพุทธเจ้าไม่ตรัสรู้ในสมัยเป็นพระเตมีล่ะ
ครับ
ทำไมไม่ตรัสรู้ในสมัยเป็นพระมโหสถล่ะ
ครับ
ก็มันยังไม่เต็ม
อ
ยังไม่ถึงรือบ
ม
พระเวสสันดรยังไม่เต็มเลยยังไม่ถึงรอบเลย
เออ
ยังต้องไปเกิดเป็นสันตุสิทธิเทพบุตร แล้วก็ลงมาเกิดเป็นมนุษย์โลก
อ๋อ ครับ
ชื่อเจ้าชายสิทธัตถะ
ครับ
จึงมีโอกาสได้บำเพ็ญประพฤติธรรมและได้ตรัสรู้
อย่างนั้นเอ่อตามความเข้าใจของผมเนี่ยผมลำดับถูกไหมหลวงพ่อถ้าเกิดท่านไหนก็ตามที่กำลังอยากจะไปขอพรเทพและให้สำเร็จผลเนี่ย น่าจะมีสามอย่างไหมคือหนึ่งเนี่ยคือท่านต้องมีศรัทธาก่อน อันที่สองเนี่ยคือท่านก็ต้องที่บอกว่าคือท่านต้องรู้ว่าคือท่านก็ต้องมีคุณความดีทำบุญมาพอสมควรอ่าที่จะไปที่บอกว่าคือก็เป็นคนที่ดีพอที่จะให้เทพอะแผ่ให้ท่าน ส่วนอันที่สามก็คือที่บอกถ้าบุญสัมพันธ์ด้วยนะ น่าจะสำเร็จผลน่าจะเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วแหละ
เอ่อเขาเพิ่มเติมนิดหนึ่ง
ครับ
คือถ้าไม่เชื่อไม่ศรัทธาน่ะ
อ่า
อย่าไปให้เสียค่ารถเลย อยู่บ้านเถอะ
โอ้
คือให้คนที่เขาเชื่อไป
อ่า
คือหรือไม่งั้นก็ทีคิดว่าไปเที่ยวก็แล้วกันไปเที่ยวไปเปิดหูเปิดตา
อ่า ครับ อืม
คือเรื่องความเชื่อเนี่ย พระพุทธเจ้าตรัสว่าศรัทธาสาธุปฏิทิตา
แปลว่าอะไรฮะ
แปลว่าศรัทธาที่เชื่อมั่นที่ตั้งมั่นแล้ว ยังประโยชน์ที่ยังไม่เกิดให้เกิด
อ๋อ
ยังความสำเร็จที่ยังไม่สำเร็จให้สำเร็จ
อ๋อ
ปฏิทิตาคือตั้งมั่น
อ๋อ
สาธุคือดีคือสำเร็จ
อ๋อ อ๋อ
เพราะนั้นคำว่าสาธุที่เราใช้กันทุกวันนี้มันกินความหมายดีนะ
ครับ
แต่แต่เราก็ไม่เคยทราบความหมาย
ครับอืม
ที่ล้ำลึกกันเลย
อืม
บางทีก็ไม่ได้ตอบรับอะไร
อืม
เป็นพุทธพจน์นะ
ครับ
ศรัทธาสาธุปฏิทิตา
ครับอืม
ศรัทธาที่ตั้งมั่นที่ไม่หวั่นไหวแล้วเนี่ย
อืม
เอ่อเคยมีเรื่องราวนะในเมืองจีนก็มีนะในอินเดียก็มี
ครับ ฮะ
คนที่มีศรัทธาย้ายภูเขาได้นะ
จริงไหมหลวงพ่อ
จริงคือหมายว่าขุดภูเขาอ่ะ
อ๋อ
ขุดภูเขา
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
อ่าตัดภูเขาอ่ะ
ก็คือเชื่อมั่นว่าตัวเองทำได้อ่า
ทำได้ แล้วก็ใช้เวลาขุดสามสิบเจ็ดปีอ่ะ
อ๋อ
มันต้องไม่มีความเชื่อแล้วทำได้ยังไงอ่ะ
อืม
ไม่มีเครื่องจักรไม่มีเครนไม่มีอะไรอ่ะ
อ๋อที่หลวงพ่อเคยพาไปที่ราชคฤห์ที่ว่าขุดอุโมงค์ผู้ชายคนหนึ่ง
ใช่มันมี ใช่ใช้เวลาทำตั้งสามสิบกว่าปี
คนเดียวด้วย
คนเดียวด้วย ต่อมาทางราชการเห็นความลำบาก
ครับ
ก็เลยมาตัดถนนให้
อื
คือไม่ต้องอ้อมเขาลูกนั้น
ม ครับ
เพราะว่า ท่านผู้นี้ภรรยาแกป่วย
ฮะ
แล้วก็ไม่สามารถจะข้ามเขาได้ก็
ครับ
ต่อมาภรรยาก็ตาย
อืม
แกก็ไม่อยากให้คนอื่นตายแกก็เลยตัดภูเขา
ครับ อ๋อ
แต่ด้วยสองมือสองขามันก็ช้าเชื่อมั่นแล้วเนี่ย
อืม
ศรัทธาสาธุปฏิทิตา
อืม
สำเร็จถ้าถ้ามั่นใจจริงๆอ่ะ
ครับ สาธุเลยหลวงพ่อ
จ้ะเจริญพร
ขอบคุณครับ